สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนมกราคมนะก็มีกิจกรรม funbox นะครับโอเคก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคสัปดาห์นี้นะครับจะมีในส่วนของ Old fun box แล้วก็ New fun box ครับ ปรากฏให้เห็นที่ Prontera South Gate ทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะ เราก็มาทำการตี monster ได้นะครับแล้วก็จะได้กล่องนะครับสีเทากับสีทองมานะ สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอให้ได้บัตรตีบวกแล้วก็ เซตกาชาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไม่ว่าจะเป็น headwear นะ เดี๋ยวผม ตี funbox ไปแล้วต่อไปโอนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดสุ่มกันเลยนะครับ ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ เรียบร้อยครับเรามาเปิดกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะ ขอให้เจอของดีครับจัดไปเลยฮะ Duty Chest นะครับก็จะได้ส่วนของคอนครับเฟคอยแล้วก็สุ่ม กาชา30ใบนะแล้วก็มีโอกาสได้รับกล่องสัตว์เลี้ยงนะครับอุปกรณ์โบราณบวก10นะฮะแล้วก็เฟสกิฟนะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์นะ ไม่ได้เลยนะครับได้กาชาแดง30ใบนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกล่องสีทองกันบ้างนะฮะ โอ้โหคอนก็ เต็มหมดแล้วไม่รู้จะใช้ทำอะไรดีเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรค่อยว่ากันขอสีทองก่อนแล้วกัน สีทองเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่ในส่วนของได้ Celebration Headwear นะ เลือกได้กับHeadwear Gift นะครับผมของกาชาเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกัน จัดไปนะครับ ขอดีๆบ้างเฮ้ย ไม่เคยได้ของดีๆเลยนะฮะ <laughs> โอเค โอ้กาชาแดงแล้วครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Memory of Fate นะครับ เดี๋ยวผมลองมา เปิดของ Eternal Love บ้างดีกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟเวอร์ Eternal Love อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็สวิตช์มาที่ เซิร์ฟเวอร์ Eternal Love นะครับ เหมือนกันเลยนะครับก็ไปตีในส่วนของ New fun box กับ Old fun box แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ID นี้จะ ได้ของที่ต้องการหรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าของผมนะ อันนี้เล่นเป็น Knight คลินะครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะตีเบามากเลย <laughs> ตีแค่ 20,000 เอง โอเค ได้มาแล้วครับ Glittering Chest นะครับผม ไปตี Old fun box บ้างนะครับ โอเค เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็มาเปิดดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้เป็นอะไรนะฮะไม่ต้องอ่านให้มากความนะครับกดเลยแล้วกันสีทองก่อนเลย กาชาฟ้า โอ้ยโอเค สุดท้ายแล้วครับ กาชาแดง โอเค โอเคครับเดี๋ยวนอกเรื่องหน่อยนิดนึงนะครับในส่วนของค้อนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ในส่วนของบัตรตีบวกอุปกรณ์โบราณ15นะครับแนะนำให้ไปซื้อค้อนได้นะถ้าเกิดมีค้อนไม่พอนะครับ มีกิจกรรมใช้อ้าวได้เลยพอดีครับ <laughs> ไม่ต้องรอตีครบนะฮะ ผมว่าผมจะซื้อสักหน่อยตอนแรกเพราะมันเหลือ4อันใช่ไหม ผมมีแค่2อันโอเค เราก็ได้ในส่วนของอุปกรณ์ตีบวก ของโบราณมานะบวก15นะ รีบมาจัดการเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมบวก15เลยนะไม่ใช่น้อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่กลัวว่า จะมีค้อนไม่พอก็นะครับมาซื้อได้เลยนะฮะ ค้อนละ 100,000 เซนนีนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ